กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับผมนะก็อยู่กับช่อง สามเค เสือดำนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ วันนี้นะครับผมจะมา หาแลกรหัส Free Fire เหมือนเดิมนะครับผมนะก็ขอรหัสโหดดูพอเอ่อเท่ากันนะครับขอรหัสโหดเท่ากันขอเช็คก่อนครับนะก็ ใครที่ไม่มีรหัสมาแลกกับผมก็มาซื้อได้นะครับถ้าซื้อผมขายอยู่ที่ราคาสองร้อยนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อ่านะครับก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่เข้าเกมเลยนะครับผมนะ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเข้าเกมแล้วนะครับนะก็จะประมาณนี้ครับมีคาตานะเหมือนเดิมครับรหัสผม อันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะเป็นรหัส เพื่อนที่เอามาหาแลกนะครับหาแลกเพื่อนเป็นเพื่อนผมนะครับขอมาให้แลกนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ของเยอะมากครับบอกเลยดูนะครับนี่ นี่ครับประมาณนี้นะครับมี skin กระเป๋าด้วยนะครับ นี่สเก็ตบอร์ดโคตรเยอะครับผมบอกเลย ก็พอๆนะครับดูมีปืนพกสีทองสกาครับนี่สกา นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะ นี่มีคาตานะเหมือนกันครับไอวอล ถ้าทาง skin รถไม่มีครับผม นี่ครับรหัสนี้ก็ใครที่ชอบนะครับก็สามารถมาแลกได้นะครับผมนะ อ่าติดต่อไลน์ใต้คลิปครับผมนะไม่โกงไม่เกรียนครับผมนะ ย้ำว่าขอเช็ครหัสก่อนขอรหัสโหดเท่ากันนะครับหรือโหดกว่านิดนึงก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับนะ ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับมีบัตรสร้างห้องสองใบครับรหัสนี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้ากันครับผมก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมสนใจติดต่อใต้คลิปได้เลย